เอ้ยเดี๋ยวนะ ฉันจำได้เนี่ยฉันแค่ไปกิน hang out กับเพื่อนนี่แล้วฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย ไอ้เดี๋ยวทำไมบ้านม้าเป็นเก่าฉันแค่ไปกิน hang out กับเพื่อนเฉยๆนี่นา นี่กูต้องเมาหนักขนาดไหนวะจนสามารถมานอนที่บ้านคนอื่นได้เนี่ย อ้าวสวัสดีครับทุกคนขอโทษที่ลงคลิปช้าไปสองวันนะเชีย ช่วงนี้ไม่ใช่ว่าไม่ว่างนะ เล่นเกมอื่นเยอะไปนิดนึงแล้วมันคืออีอย่างนี้ กูอยู่บ้านใครเนี่ย อ้าวไงป้าสวัสดีถือไม้มาหาใครเอ้า ป้ามึงรู้จักคุยกับคนอื่นดีๆไม่ใช่การเอาไม้มาทุบคนนะไอ้สัตว์อะไรของป้าเขาว่าอยู่เฉยก็ทุบหัวกูกูผิดอะไร เฮ้ยไอ้แค่ไปเห็นเอากับเพื่อนนี่หน่อยกูโดนอะไรอีกวะเนี่ยเฮ้ยไอ้ป้า เสียงแปลกๆมันมีเสียงอะไรตกชัดเจนเลยสัส ป้ามึงอยู่ไหนอ้าวอยู่นี่เหรอว่าไงป้าผมขอซ่อนก่อนนะแป๊บหนึ่ง อี เอ๊ะกันกากูไม่เจอแล้ว หากูไม่เจอแล้ว หากูไม่เจอแล้ว ป้าไปที่อื่นได้ยัง มองเหรอป้ามึงรู้จักใต้เตียงปะ กูจะ ไปสักที แม่ ผมรู้ว่าไอ้ป้าน่าจะชอบผมแน่เลยแต่กูไปทำอะไรให้ป้าเขาว่าเฉยไม่เอาหัวอะไรไม้มาทุบกูเฉยเลย ไอ้ป้า โยนแม่มเลย ไอ้ว่าไงป้าเออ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 ว่าไงป้าเออเออตามมาดีตามมาดีเออเออเออตามมาดี มึงตบกูได้ยังไงกูกูซ่อนแล้วนี่อ๋อกูแค่ลืมปิดประตูเฉยให้ตายสิป้านั่นทำอะไร ไม่คิดหน้าคิดหลังเลยมากูไม่สนแล้วละโอเคป้ามึงอยู่ที่ไหนกูจะใส่เดียวกับมึง เมื่อไหร่เนี่ย ป้ามึงจะบ้าหรือไงมึงวางกับดักไว้เนี่ย รู้เลยถ้าผมเหยียบไปผมจะโดนอะไร นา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  อู้ เฮ้ยบ้านก็สวยอยู่นะแต่ทำไมมึงต้องขังกูไว้ด้วยวะป้า เปิดไม่ออกโอ้ย ว้าวว่าไงป้า มึงมากับกูดิสัตว์เอ๊ะแกนี่ก็วิ่งตามไปตัด เอ๊ะแกนี่ก็วิ่งตามไปตัด มา มามา เอ๊ะแกนี่ก็วิ่งตามไปตัด มามาป้าป้าป้าอ้าว ฟักป้าผมขอโทษผมขอโทษป้าป้าผมขอโทษป้าเอือกกูตายเอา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 ตัวกูสั่นเลยทำยังไงจะกล้าไอ้ฆ่า ฆ่าป้าได้วะ แหมอ้าวว่าไงป้า ป้าผมขอโทษ ผมแค่พูดเล่นเฉยๆผมไม่ได้นินทาป้าไม่ได้นิดเดียว แค่นี้ก็เดินตามมาเป็นโอ้กระจอก เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมจะหลบง่ายๆเลย มึงตีกูได้ยังไง มึงตีกูทะลุเลยเหรอ อ่าให้ตายสิ ป้านั่นทุบหัวสับแบะไปหมดเลย มา ดูซิว่าผมจะตายได้ไหมผมคงตายไม่ได้เพราะผมสามารถเกิดใหม่ได้ <laughs> อืม เอ่อ ขี่ได้ไหมนะ ไม่ควรขี่ดีกว่า ผมไม่ควรขี่ โอเค และไอ้ป้านั่นก็จะมาเช็คผมใช่ไหมงั้นผมจะไปหามันเลยแล้วกัน อีป้ามึงเจอกูวัดดอกฟอกมันลอยได้ไงว้า เออเอ้ย อะไรเนี่ย ป้า ป้าจะทำอะไรผมแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย เออ เออ เอออยู่ไหนเนี่ย เออ ไหนวะเนี่ยคุกเหรอ ป้า มองหน้าหาเรื่องเหรอเออโอ้ไม่ มึงให้กูเดินเหรอป้าคิดว่าผมจะเดินเหรอ
Bem sul,
โอเคเข้าใจแล้ว
na festa do fim de semana. De semana.